คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ ต่อเนื่องจากเทปที่แล้วนะครับสำหรับการลงอักขระอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เราจะเอามาพูดคุยในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ ลงตัวเทาะ
ตัวเทาะ
เพื่ออะไร ผมไม่เคยเห็นคำนี้มาก่อนนะครับอ่านแล้วก็แบบงงเหมือนกันตัวเทาะ
ครับ
เทาะทอนางมุนโทนะครับ ทอนางมุนโทตัวเทาะแล้วก็มีวอแหวนกรันด้วย ยิ่งงงไปใหญ่เลยว่าคำนี้มาจากที่มา
อ่า <laughs>
คุณต้าเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ
ผมได้ยินแต่ผมชอบไป ออกเสียงจำเป็นคำว่ายันดอก แต่เพิ่งมารู้ว่าเป็นอ่านว่าเทาะ
อ๋อ อ่า
ทอทหาร ครับครับ
ไปแบบพ้องๆกันบางทีเราตัวดอ ดอชฎาดอ
ใช่ครับ
นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคำนะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์รอบทิศมาเล่าให้ฟังดีกว่าขยายความให้ฟังว่ามันคืออะไรครับผม
ครับก็เรื่องนี้จริงๆก็ต้องบอกว่าต่อเนื่องมาจากคราวที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องการลงนะ ทีนี้ในการลงนะอย่างที่เราดูไปคราวที่แล้วมันก็จะมีหลายแบบมีทั้งแบบฟรีสไตล์แบบที่ลงแบบพระเจ้าห้าพระองค์หรือแบบอะไรต่างๆแต่ว่ามันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเขาแยกตัวเองออกมาจากการลงนะไปเลยก็คือเรียกว่าการลงตัวเทาะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างตัวเทาะนิดหนึ่งตัวเทาะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ที่เรามักจะเห็นกันนะครับที่ลงกันบ่อยๆตามหลังเหรียญตามอะไรต่างๆที่
ครับตัวนี้เห็นบ่อย
เห็นเขาสักกันด้วยนะครับ
เราเรียกว่า
อืม
สักกันแถวหลังแถวคอแถวอะไรพวกนี้
ใช่
ใช่
ซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตตรงหัวของมันเนี่ยมันจะไม่ใช่ตัวนะ แต่หัวมันจะเหมือนกับอย่างที่เอสบอกเมื่อกี้คือเหมือนกับดอตัวอะไรทอนางมณโฑ
ใช่ใช่ครับ
เป็นเหมือนกับตัวนางทอนางมณโฑเพราะว่าตัวเนี้ย คำว่าเทาะเนี่ยจริงๆมันย่อมาจากทรหด
อืม
ทรหดอดทนเพราะฉะนั้นการลงตัวเทาะที่ใช้หัวคล้ายๆตัวนางมณโฑเนี่ยจึงเน้นเป็นวิชาหลักที่ค่อนข้างเน้นในด้านทรหดอดทนคงกระพันหนังเหนียวมหาอุดอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
เวลาถ้าเราเห็นลักษณะยันที่ไม่ใช่เหมือนตัวนะทั่วไปแต่ว่าเป็นตัวคล้ายๆหัวทอนางมณโฑซึ่งมีหลายแบบมีการล้อมมีอะไรต่างๆหลายแบบแบบนี้ ถ้าเจอแล้วไม่รู้ยันสายไหนพุทธคุณแบบไหนให้สันนิษฐานไว้ได้ก่อนเลยว่าโดยส่วนใหญ่จะเป็นในด้านคงกระพัน เพราะชื่อของเขาคือเทาะก็คือมาจากทรหด
ครับ
มาจากทรหดแต่ถามว่าการลงตัวเทาะเหล่านี้ เป็นคงกระพันอย่างเดียวไหมก็ไม่แน่ถ้าเราศึกษาลึกๆลงไปอย่างตัวเนี้ย ตัวนี้คือเทาะกะโหลกทองคำในสายหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงท่านจะใช้ตัวเนี้ยในการลงกระหม่อมให้กับลูกศิษย์ลูกหามีพุทธคุณคล้ายๆกับที่ผมเคยเล่าตอนหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมก็คือลงแล้วมันจะทะลุหน้าผากเข้าไปอยู่ในกะโหลกเราเกิดเป็นคงกระพันแล้วก็ เป็นอัศจรรย์ในการใช้พลังจิตในการยิงตัวท้อจากหน้าผากให้เข้าไป ในหัวเราเวลาที่ท่านเป่ากระหม่อมเราอะไรเงี้ย แต่พอไปในอีกสายหนึ่ง
ครับ
อย่างสายหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมตัวนี้กลับใช้เป็นเทาะวิรุณจำบัง
ครับ
คือเป็นเทาะที่ใช้ในการเสกด้านล่องหนหายตัวแคล้วคลาด คนละด้านกันไปเลย อันแรกเป็นคงกระพันอีกอันหนึ่งกลายเป็น กำบังตัวหายตัวสูตรในการลงก็จะต่างกันไปเลย ปกติตัวเทาะเนี่ยเวลาลงเขาจะลงด้วย4วรรค เทาะลันโตศีละสมาธิเทาะลันติมรมัตตโนเทาะลันโตกรรมฐานังเทาะลันตันตังนามามิหัง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสูตรพิเศษของสายอื่นๆอย่างเทาะวิรุณจำบังเนี่ยจะมีการเปลี่ยนคำไปซึ่งอันนี้ผมไม่สามารถบอกได้เพราะว่าเป็นสูตรที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนมาแล้วท่านบอกห้ามสอนต่อเป็นของที่ท่านยังไม่ค่อยให้เปิดเผยเท่าไหร่
อืม
ครับ
แล้วพอมันเป็นท็อปแบบนี้ปุ๊บก็แน่นอนว่าครูบาอาจารย์ท่านก็มีการ apply ต่อ พอเป็นอันนี้คือตัวพื้นฐานหลังจากนั้นก็จะเริ่มมีการล้อมตัวเทาะ ซึ่งลักษณะการล้อมแบบนี้ถ้าเจอที่ไหนโดยปกติให้สังเกตได้ก่อนเลยไม่ว่าจะเป็นตัวนะก็ดีตัวอะก็ดีตัวอะไรก็ดีถ้ามีการล้อม พุทธคุณแรกจะเป็นเรื่องของการป้องกันภัยก่อนเพราะการล้อมนี่คือการป้องกันภัย เพราะฉะนั้นยิ่งเป็นตัวเทาะแล้วมีการล้อมเข้าไปอีกเนี่ย
อืม
คือเน้นเหนียวเป็นหลักเลยอย่างนี้คือเทาะทรหดของ หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบืออันนี้ลงทีปืนแตกอะไรกันเนี้ยก็มีหรืออย่างนี้เป็นเทาะปืนแตกของสายหลวงพ่อโชติวัตโนอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่ถามว่าคงกระพันหนังเหนียวมหาอุดอย่างเดียวไหมก็ไม่แน่อีก อย่างตัวนี้คือ เทาะรักษาโรค ตัวนี้จะมีความพิเศษหน่อยคือปกติตัวเทาะข้างล่างเขาจะเป็นตัวหยักๆแบบนี้ แต่เทาะรักษาโรค ข้างล่างเขาจะขมวดอย่างเดียว พอขมวดแบบนี้ปุ๊บในสายหลวงพ่อปานตัวนี้ใช้ในการลงใบพลู เพื่อใช้ในการทำน้ำมนต์รักษาโรคให้กับคนป่วยต่างๆกลายเป็นคนละเรื่องไปเลยกลายเป็นใช้ในการรักษาโรคไปเลย
อืม
หรือพอไปในสายของหลวงพ่อเผือดวัดมะกอกตัวนี้เปลี่ยนชื่อกลายเป็นเทาะสาลิกาลิ้นสด
อืม
เทาะสาลิกาลิ้นสดคือใช้ในด้านเมตตา
อืม
เจรจาโชคลาภอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเป็นเทาะ จะต้องคงกระพันมหาอุดทรหด 100% ไหมไม่แน่ แต่บอกได้เลยว่าไม่ต่ำกว่า 70% ขึ้นไปถ้าลงเทาะคงกระพันมหาอุด ต้องมาก่อน
ครับ
แต่ครูบาอาจารย์บางท่านท่านมีเทคนิคในการใส่คาถาบางอย่างเพิ่มเติมเพื่อให้เป็นเมตตาเป็นรักษาโรค
ครับ
เป็น กำบังตนหายตัวได้อะไรอย่างเงี้ยก็มี แล้วก็เหมือนกับตัวนะคือพอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บ เราไม่สามารถบอกได้ว่า ต้องมาจากสำนักใดสำนักหนึ่งหรือว่ามีคาถาแบบใดแบบหนึ่งเท่านั้น เพราะในแต่ละสำนัก ใช้คาถาไม่เหมือนกัน อย่างตัวนี้ในสายของหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือท่านก็จะลงอย่างหนึ่งสายอื่นๆท่านก็จะมีสูตรในการลงอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นคือ พอถ้าเกิดรู้ไม่ลึกมากเราสามารถจะอธิบายได้ง่ายแต่พอเริ่มรู้ลึกมันจะมีสูตรลึกๆลงไปอีกที่ครูบาอาจารย์ท่านจะสอนเฉพาะในกลุ่มลูกศิษย์จะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเอามาให้ดูเพื่อไหนๆเราพูดเรื่องตัวนะแล้วก็เรียกว่าเอาให้ครบวงจรไปเลยพวกนี้ทั้งหมดไม่นับว่าเป็นยันแบบยันภาพหรือยันตารางซึ่งต้องเขียนเยอะคือเป็นยันที่ สร้างขึ้นเพื่อลงในเวลาอันจำกัด ให้ได้ผลเร็วเอาไว้ลงกำหม่อมเอาไว้ลงตะกรุดเอาไว้ลงอะไรต่างๆที่ต้องการทำจำนวนมากหรือให้ได้ผลเร็วแต่ถามว่าความศักดิ์สิทธิ์มีไหมไม่ธรรมดาอย่างพวกเทาะกะโหลกทองคำที่ลงแล้วมันสามารถทะลุเข้ามาในหัวเราได้หรือเทาะของหลวงพ่อลุ่งนี่ก็เรียกว่าด้านคงกระพันด้านมหาอุดเนี่ยก็เกิดเจอประสบการณ์กันมามากมายหรือเทาะรักษาโรคของหลวงพ่อปานเนี่ยตอนที่ผมเรียนมาผมเคยเอาไว้ใช้ในการรักษาโรคเห็นผลมาหลายอย่าง อย่างไม่น่าเชื่อแบบบางคนปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นโรคที่แบบบางทีรักษาไม่ได้ก็เอาไปภาวนาบ่อยๆหาย ก็เป็นเรื่องแปลกดีเหมือนกันเรียกว่าก็เป็นวิชาที่เหมือนจะย่อจะสั้นแต่ว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
อืม
อืมครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่ เป็นเรื่องใหม่สำหรับผมนะครับก็คือจริงๆเราเห็นของพวกนี้อยู่แล้วแต่ว่าเราเรียกไม่ถูกนะครับเราเห็น
ครับ
เราก็เรียก ผมเรียกเป็นยันหมดอะ <laughs> พอเราแบบคนทั่วไปที่ไม่รู้จักอ๋อนี่ก็เป็นยันชนิดหนึ่งยันชนิดหนึ่งนะครับก็วันนี้ได้รู้ลึกนะครับสำหรับตัวเทาะนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ก็น่าจะเป็นความรู้เสริมกันไปนะครับอ่ะใครอยากรู้เรื่องอะไรนะครับก็
อ่ะ
inbox เข้ามาคุยหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาคุยทั้งทางแฟนเพจทั้งทาง YouTube นะครับเราก็จะมีเรื่องราวต่างๆมาพูดคุยกันในทุกวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณกับตอนใหม่ๆนะครับแล้วก็วันเสาร์ 3 ทุ่มอาจารย์รอบทิศจะคุยกันสดๆกับทุกคนนะครับผ่านทางแฟนเพจ นะครับก็เป็นการ live streaming สดๆแล้วก็ใครที่พลาดวัน เสาร์ก็มาดู rerun ในช่อง YouTube ก็ได้นะครับ YouTube จะลงทุกวันพุธ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณ รวมทั้งคลิปสั้นๆตอนใหม่ๆหรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจแบบสั้นๆเราก็จะเอามาลงสลับๆกันให้ดูในช่อง YouTube ด้วยเช่นกันนะครับเทปหน้าคุยเรื่องอะไรกันต่อนะครับเจอพวกเรา3คนได้ที่ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ